บัดนี้ชูลีกรบาไหว้วอนสักการะ ปุนแปงดวงบุพาน้อมนำมาบูชาคุณ พระสงฆ์องค์ล้ำเลิศงามประเสริฐเนื้อนาบุญพระธรรมบ่เสื่อมสูญคอยค้ำจุนเป็นอาจิน นอเหนือพระสัมมาสัมพุทธาผู้ทรงศีล ปวงข้าได้ยนยินน้อมพระวินตลอดมา กราบลงองค์งามเด่น ลูกได้เห็นเป็นบุญตา ธูปเทียนเพียรสักกาด้วยกาย